ลองดึงใหม่ครับ อ๋อว้าวว้าวว้าวยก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 
เดี๋ยวไปเดี๋ยว เออถอยรถคันไงน่ะไปก่อน
ไป ถอยไปถอยไปถอยแล้วก็ลาก
ถอยไปมันมีเบิดนั่นน่ะ เดี๋ยวถังน้ำมันแตก เดี๋ยวไปเดี๋ยว
กดตามๆหน่อยกดตามหน่อย ลากไว้ พอปล่อยสลิงก่อนแล้วทำทางใหม่ ลากขึ้นครับ
ก็ต้องเปิดทางห่างของพ่อน่ะของตัวอย่างเดียว
พอไปได้แล้วไปแล้วครับ อันนี้เลยดิ
คือว่าที่หมุนใส่
แน่น มันไปแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก
มันได้แล้วล่ะมันขึ้นได้แล้ว ว่าแต่มันสิหมุนมือมันมาทางพี่นะไล่ ไปอักไป ยังมาเมียนเอา
ใส่ขึ้นทางคนง่ายนะ
คือว่าเผื่อ
ถือรองเท้าไป
เอาเท่า
มึงยางขึ้นมา ยางไปไปบอกไปรีบ เทิงเอา รีบเทิงไปเออเราไปใต้ตรงนี้นะ
ดูว่ามันจะขึ้นทางไหนครับ1 เดือนครับ1 เดือนครับขึ้นมาแล้ว ลึกประมาณ7 เมตรครับ พองั้นแหละงั้นแหละ
พอแล้วไปพอแล้ว
มาพี่เลย มาพี่เลย เฮ้ย
ต้องเอาเลื่อยเลื่อยเลื่อยไป มันจะมีล่างน้ำได้ล่างนั้นมีน้ำได้
โอ้สาหัสครับสาหัส
ไหวเลยเลย เอาละเอาละ
พอ เดี๋ยวมันจะกลับ มันจะออกมาได้เลย
พอ
ต้นลำไยด้วยน่ะ
พอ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 
พอแล้วบอกยกไว้ก่อน
อ๋อ stop
เอาไปอีกนั่นน่ะมันมาติดยึดตัวลำไย ตั้ง
บ่เดี๋ยวจะรถใหญ่มันจะออกมาได้
รถใหญ่มันจะออกบ่ได้
ยกแอบเลย ซักยกแอบได้ไหม แอบตัวไหนก็ได้ให้รถใหญ่มันเข้ามันรถใหญ่ออกเข้ามานี่ได้
เพียงใส่
บ่มันขามคู่มันมีทอบ่สันว่างนั่น
โอ้ยไปบ่ได้ดอกไปบ่ได้
บ่ยับแอบฝั่งไหนก็ฝั่งนี้ก็ได้
เอาแอบฟังพี่ดีกว่า
แอบฝั่งนี้ก็ได้ดึงแอบฝั่งนี้ไว้
ฟังข้างบนเนี่ยมันจังบ่แฉะทางคุณมันต่ำหน่อย เอาแอบฟังโน่น
เดี๋ยว ไป ให้มันไปพุ่นละมันเดินมาน้ำทางน้ำร่องกลางเนี่ยบ่ได้บ่รถใหญ่ บ่ได้อีกมันไปออกบ่ดีปะ
ก็เลย ได้คันมันเลี้ยวได้ ไปก็ได้เดี๋ยวตู้เอา
เดี๋ยวออกไปเรื่องผม
แกะเลย แกะเลยอาแกะ
เดี๋ยว ไม่ออก
เดี๋ยวมันตู้เอา
ต้องเนี่ยเดินข้ามได้ไหมมีท่อน้ำมาเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวจะตบเบียบนี่ เอาเมื่อกี้เงี้ยเลย1 เดือน1 เดือน ยกได้ยกได้
แล้วต้องของไปแล้ว ไปไหนล่ะ
ก็เดินไปบ่ได้คือเราข้าง
บอเดี๋ยวลากไปอีกเดี๋ยวสลิงให้มันเกาะ
ออกเลย
ไอ้เขียว เอาสลิงมาเกาะอีกทีนึง เกาะสลิงให้มันทีนึง เกาะสลิงก่อน
ลากไปเลยลากไปเลย ลากไปใกล้ๆบ้านไหมลากไปไกลแล้วยังออกมาช่องเนี้ย มาทางนะที่ทางข้ามใกล้บ้าน
ขึ้นเรียบร้อยครับ ทุรักทุเลครับ ดูสภาพคนเอาขึ้นครับวันนี้
นี่ก็เดินข้ามร่องไหนที่ไปบอกไป
มาที่ล่างไป8 ริ้วเลยเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์
ลาไปตายเลยบ่
เห็นใบเนี่ย
ไฟออกเลย
โอ้ย เกตทางพร้อมเลย เห็นบ่เรียบแป๊ดเลย
ไฟออกเลยวะ
อันเอาทุกปุ๋ยห้อม
บ่เทพาบ่
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันจะเป็น
ลากเขาไปจอดครับ
โอ้ดันข้างอย่างดีเลย
เกตทางอย่างดีครับนี่ เรียบแป๊ดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผม กู้3 ตัน ดำเนินการโดยกำนันใหญ่ครับ